สวัสดีพวกเวนทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนือคู่บอลนะดูอย่าง Lyon กับ Brest ที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Lyon กันก่อนเลยนะคุณผู้ชมยงว่านะวันนี้เขาเตรียมจัดชุดใหญ่ลงบู๊อย่างแน่นอนล่ะด้วยขุมกำลังใหม่ที่ซื้อมาจากตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมานะและเกมนี้ก็เป็นเกมในบ้านของตัวเองด้วยดูแล้วยงว่า3แต้มไม่น่ายาก มาที่ทีมเยือนอย่าง Brest กันบ้างนะคุณผู้ชมยงบอกเลยว่าไม่ค่อยเข้าตายงสักเท่าไหร่นะทีมเนี้ยแต่ก็ยังคงรักษาผลงานไม่ให้เสียประตูมากมายได้เกมเนี้ยดูแล้วยงว่าอาจจะจบเสมอได้นะ เกมนี่แหละยงว่านะ Lyon ลงเป็นยิง เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย888 บาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @mm88sa นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยงด้วยเถิด